แล้วเชื่อว่าตอนนี้พี่เบิร์ดก็ดูด้วย เบิร์ดดูอยู่แล้วล่ะ
อย่ามาให้เจออีกเลย เฉยๆไปเลยดีกว่า เจ็บเกินไป ที่จะคบหา ไม่อยากจะมองเห็นหน้าใครๆ ไปไกลๆให้ห่างกัน เห็นแล้วฉันยิ่งเจ็บใจ ไม่อยากจะได้ยินอะไรจากเธอฉันไม่อยากฟัง อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
ผมมีแปลอักษรด้วย แปลขบวนแปลขบวน
กับเธอฉันคงไม่มี ไม่เหลืออะไรสักอย่าง เมื่อเราเดินอยู่คนละทาง ก็อย่าตอกย้ำให้ช้ำเกินไป เธอจะเดินไปจากฉัน ฉันก็เสียทุกอย่างไป โปรดอย่าบอกว่าเพราะอะไรอย่าเลยฉันไม่อยากฟัง อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ใครจะดีจะร้ายยังไง ฉันไม่ต้องการฟัง อยากจะปลดปล่อยทุกทุกอย่าง อยากอยู่ลำพัง อยากอยู่คนเดียว อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
ขอบคุณครับ เวลาอยากอยากให้เตรียมกันเรื่องเรื่องของ อารมณ์ด้วยเรื่องของ feel เวลาส่งมาฟืด อย่างอย่างตอนนี้ส่งมาที่เฟรมเฟรมแบบ ฟืดแล้วพอมาเป็นเต๋าใช่ป่ะครับเต๋าจะเหมือนเสียงจะเบาสู้ สู้เฟรมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ
เบาสู้แสดงว่าผมเบากว่า
เสียงเสียงเฟรมดังกว่าดิ
ดัง ดังเบาสู้ไงเบาสู้ไง
เสียงดังไม่เท่าอ่ะคือพอฟังออกมาแล้วมันเลยกลายเป็นฟืบนิดนึงอะครับ
แล้ว blocking ตอนท่อนกลาง
ฉันไม่อยากฟังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมออกไปมองฟ้าเนี่ย มันจะต้องแบบ ถ้าเขามาส่งมาดังเราจะต้องสู้เขาหน่อยไม่งั้นเราจะ drop ทันที
ครับ
แต่เรื่องอารมณ์โอเคนะ
ครับ แล้วแล้วเราต้องเดิน
คชาแบบ feel มากนะเวลาร้องนี่หน้าเนอร์แบบ
ผมได้เฉพาะเพลงแนวนี้
<laughs> ดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เฮ้ยแล้วมันต้องเดินตรงไหน
แต่วันจริงไม่มีสายไมค์ไม่ต้องกลัว
ครับ